สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับมาแห่ กลับมาเจอกันนะฮะกับเฮ้ยจริงเหรอคลิปแรกเปิดประเดิมนะฮะของปี 2559 นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับไปเที่ยวกันมาสนุกไหม คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil นะฮะ Metal Gear Solid The Phantom Pain ด้วยนะครับแต่นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆนิดเดียวเลย โอ้โหปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมานะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามข่าวสารวงการเกมมาตลอดนะฮะคงรู้จักฮิเดโอะโคจิมะนะฮะแหมตอนนี้เป็นดราม่าเลยนะครับแน่นอนครับเพราะเขาคือบิดาของผู้สร้างเกม Metal Gear Solid ซีรีส์อันโด่งดังดังทะลุจักรวาลของเรานั่นเองนะฮะและก็แน่นอนครับภาคอวสานของ Big Boss นะฮะอย่าง The Phantom Pain นะฮะก็เพิ่งวางขายไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็เราเคยนะฮะเคยเสนอข่าวการสร้างเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างโคจิมะแล้วก็โคนามิมาเล่าให้ฟังแล้วนะฮะตรงนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถย้อนไปชมรายการสัปดาห์ที่แล้วของเราคือ Play Hard Talk นะครับก็เป็นรายการที่จะออกอากาศในทุกๆสิ้นเดือนของรายการเฮ้ยจริงเหรอซึ่งเทปที่เพิ่งออกอากาศไปล่าสุดก็เมื่อ 31 ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองครับผม ซึ่งประเด็นในวันนี้นะฮะที่ผมจะพูดถึงในเฮ้ยจริงเหรอรอบนี้นะฮะจะเป็นเรื่องของเจ้าบอลลูนสารพัดประโยชน์ครับที่เราเรียกว่า fulton recovery โอ้โหที่บิ๊กบอสนะฮะใช้ในการดึงข้าศึกนะฮะหรือสัตว์ป่าหรือแม้กระทั่งยานพาหนะนะฮะที่หนักเป็นตันๆเลยเนี่ยนะครับอย่างรถจี๊ปหรือรถถังเนี่ยกลับไปยังฐานทัพของตัวเองนะฮะที่อยู่ห่างไกลกันออกไปนี่กว่าหลายร้อยพันไมล์ราวกับว่าตัวเองนี่มีกระเป๋าวิเศษอย่างโดเรมอนอะไรอย่างนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นจริงได้หรือเปล่าและแน่นอนนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเจ้าบอลลูนตัวนี้เนี่ยมีจริงหรือเปล่าแล้วมันทำได้จริงไหมในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยบอลลูนที่ว่าเนี่ยนะฮะทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาขุดคุยเรื่องนี้มาคุยกันรับรองว่ามันแน่นอนครับ fulton recovery นะครับถ้าเกิดเรียกชื่อเต็มๆนะฮะมันจะหล่อมากเลยครับมันชื่อว่า Fulton Surface to Air Recovery System นะครับผม หรือถ้าเกิดจะเรียกย่อๆนะฮะว่า Star ย่อมาจากอะไรวะ Star อ๋อตัวหน้าของแต่ละอันนะฮะ Surface to Air Recovery System นะเอาตัวหน้าของแต่ละตัวมานะจะได้คำว่า Stars พอดีเลยฮะซึ่งชื่อนี้ก็เหมือนนะฮะ อ้างอิงนะฮะนิดนึงนะฮะจากซีรีส์ของ Resident Evil เลยนะครับเป็นหน่วยพิเศษนะฮะหน่วย Star นั่นเองนะฮะถ้าใครเข้าใจอ่ะกลับมาโดยนะฮะที่ตัวนี้นะฮะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับในหน่วยงานของราชการใหญ่ๆนะครับของทางสหรัฐอเมริกาอาทิ CIA กองทัพอากาศกองทัพเรืออะไรอย่างนี้ฮะหรือนาวีนะฮะที่ถูกพัฒนาครั้งแรกนะฮะโดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันครับนามว่าโรเบิร์ตเอดิสันฟูตอนจูเนียร์แม่รู้แล้ว แน่นอนฮะคำว่าฟูตอนเนี่ยฮะมาจากนามสกุลของเขานั่นเองนะฮะที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าตัวในการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมานะครับโดยวัตถุประสงค์หลักนะครับของการใช้ fulton recovery เนี่ยก็คือการเก็บกู้คนหรือสิ่งของจากภาคพื้นดินฮะจากจุดที่เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถที่จะลงจอดได้แต่ยังพอที่จะลดเพดานบินเนี่ยไปเฉียดใกล้ๆได้อยู่ครับ
Even landing. Specially trained technicians position themselves on the open ramp thousands of feet above the ground as they begin to haul their cargo on board.
ถ้าให้อธิบายแบบให้เห็นชัดอย่างละเอียดละเอียดหน่อยนะฮะหลักการเก็บกู้คนด้วย fulton recovery นะฮะในโลกความเป็นจริงเนี่ยจะแตกต่างจากในเกม Metal Gear มากๆเลยฮะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในเกมเนี่ยมันแค่ผูกไอตัววัตถุกับบอลลูนตัวเนี้ยแล้วสักพักหนึ่งบอลลูนก็จะถูกดึงลอยไปฟู่ด้วยความเร็วสูงอย่างกับติดไอพ่นเลยนะฮะจากนั้นนะครับก็จะปล่อยให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจเองครับว่ามีเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจาก Mother Base เนี่ยมารับวัตถุดังกล่าวเนี่ยกลับไปที่ฐานทัพนะครับ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าระบบ fulton recovery เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยบอลลูนเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการดึงวัตถุขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็วอย่างนั้นนะครับคือไม่ได้ติดไอพ่นอะไรขนาดนั้นแต่หากมันเป็นแค่ตัวชี้เป้าเฉยๆครับในการที่จะให้เครื่องบินเนี่ยมารับสามารถมองเห็นวัตถุที่ต้องการเนี่ยเก็บกู้ได้ถูกจุดว่าอยู่ตรงไหนนะครับในขณะเดียวกันนะครับเครื่องบินที่มารับหรือทำหน้าที่ในการเก็บกู้เนี่ยจะดีไซน์หัวเครื่องบินเนี่ยให้มีแกนโลหะรูปคล้ายๆตัว V ยื่นออกมานึกภาพออกไหมฮะเป็นรูปตัว V คล้ายๆทำเป็นเหมือนตะเกียบตัว V ยื่นออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ในการเกี่ยวสลิงครับที่จะเชื่อมต่อระหว่างบอลลูนกับตัวคนทันทีที่เครื่องบินฮะเก็บกู้บินโฉบเข้าไปนะครับที่ตัวคนก็จะลอยห้อยขึ้นมากับเครื่องบินฮะส่วนที่เหลือนะฮะก็รอให้คนในเครื่องบินเนี่ยสาวสลิงนะฮะเข้ามาเพื่อที่จะให้วัตถุหรือคนเนี่ยขึ้นมากลับขึ้นมาในตัวเครื่องบินนั่นเองครับ ยังไงก็ตามนะครับวิธีดังกล่าวเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยความชำนาญของนักบินพอสมควรครับในการที่จะไปกะระยะของหัวเครื่องบินที่จะไปเกี่ยวกับลวดสลิงได้พอดีฮะนอกจากนั้นนะครับปัจจัยด้านภูมิประเทศนะฮะก็เหมือนจะบีบบังคับให้ต้องใช้วิธีรับคนด้วยวิธีนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของเวลาที่กระชั้นด้วยเช่นสถานที่ที่เรารับคนเนี่ยฮะต้องอยู่ไม่ห่างไกลจากสนามรบหรือจุดปะทะมากนักครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูตามประวัติศาสตร์แล้วจะพบว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยได้นำวิธีนี้มาใช้ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1950 เป็นต้นมาแล้วนะครับโดยมนุษย์คนแรกนะฮะที่ถูกดึงโดยเครื่องบินด้วยวิธี fulton recovery เป็นผลสำเร็จนะฮะนั่นคือทหารนาวิกโยธินสหรัฐนาวาเลวีวูดนะครับเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ.
2501 หรือ 2501 นะฮะแต่เนื่องด้วยวิทยาการของเทคโนโลยีนะฮะที่ผันแปรไปตามยุคสมัยนะฮะหลังจากการที่สามารถผลิตเฮลิคอปเตอร์นะครับรุ่นใหม่ๆที่สามารถขึ้นลงจอดลงเป็นแนวดิ่งได้อย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยประกอบกับการใช้ Fulton Recovery เนี่ยมีความเสี่ยงสูงครับที่จะทำให้คนที่ถูกช่วยเหลือเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุได้กลางอากาศนะครับโอ้โหอันตรายมากในที่สุดครับกองทัพสหรัฐอเมริกาฮะจึงประกาศยกเลิกการใช้ Fulton Recovery ไปเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2539 หรือประมาณ 20 ปีที่แล้วนั่นเองครับโอ้โหก็อันตรายนะฮะอันนี้
Dangerous.
คงไม่ต้องอธิบายมากนะฮะว่า Fulton Recovery เนี่ยเคยมีอยู่จริงไหมมีอยู่นะฮะชื่อตรงเป๊ะทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับเพียงแต่ว่าใน Metal Gear Solid ภาค 5 เนี่ยฮะจะออกแนวโมเวอร์วังเกินไปหน่อยเท่านั้นเองครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวบอลลูนเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงวัตถุให้หายเว็บไปบนฟ้าได้เหมือนกันในเกมนั่นเองนะฮะยิ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับเล่นไปไกลแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างรูหนอนอย่างงไม่ใช่รูเล็กๆรูหนอนหรือหลุมดำที่จะดึงวัตถุนะฮะเข้าไปในนั้นได้นะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจสภาพอากาศใดๆทั้งสิ้นด้วยโอ้โหตกลงนะนี่ตูเล่นเกมทหารจริงๆหรือฟะเนี่ยหรือว่าตูกำลังเล่นเกมสงครามอวกาศอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะเนี่ยเว้ย
Analysis complete.
โอเคครับ ถ้าเกิดสงสัยนะครับ หรืออยากพูดคุยเพิ่มเติมอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Fulton Recovery นะฮะ ก็สามารถโพสต์คอมเมนต์ในนี้ได้เลยนะฮะ หรือไปพูดคุยได้ครับที่แฟนเพจของ Playmax นั่นเองนะฮะ Play Magazine นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ กับเฮ้ยจริงเหรอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เซียนออโตไปแล้วครับ สวัสดีครับ Photon Cannon ไม่ใช่แล้วนะ Proton Cannon โอ้
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station